ตอนนี้ก็สรงน้ำพระธาตุกันครับผม คนเยอะเลยครับ วันนี้เข้ามารอคิวเยอะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาที่วัดวังขุมเงิน วังขุมเงินนะครับผม วันนี้เป็นวันทำบุญ ทำบุญกันในวังขุมเงินนี่ เป็นเขตอำเภอสันทราย
ต่อไปว่า
เขตอำเภอสันทรายครับ
อิมินา สักกาเร
อันนี้ก็เป็น
ธัมมัง อภิปูช
โรงทานครับ อันนี้เป็นโรงทาน
อิมินา สักกาเรนะ
อันนี้ที่ทำบุญครับผม
สังฆัง อภิปูชยามะ
นี่ครับ
อะระหัง
อันนี้ก็จะมามัด
สัมพุทโธ ภะคะวา
อะไร
พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
อ๋อ โอเค
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
ถ้าใครมาก็มาทำบุญจุดนี้ครับ
นะมัสสามิ
นี่นะครับผม
สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
คนเยอะ คนเยอะอยู่ครับวันนี้
สังฆังนะมามิ
ทำบุญกันเยอะครับ
มะยัง ภันเต
อันนี้เป็นจุดที่ทำบุญครับผม
ติสะระเณนะ สะหะ
เราก็จะเอาเงินใส่ตรงเนี้ยครับ ใส่เงินตรงนี้แล้วก็จะไปแขวน ไปแขวนตรงโน้นนะครับ
วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ
ประเพณีครับผม ของภาคเหนือครับ มาช่วยทำบุญกันลักษณะแบบนี้ครับ
พุทธัสสะ
ประเพณีของภาคเหนือครับผม
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระ
นี่ครับ บริเวณวัด ที่มาทำบุญกันบนวัดนี้ครับผม บริเวณบนวัดครับผม
Tassa namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena
devatā sabbadhammānubhāvena
ด้านนี้เป็นบริเวณหน้าวัดครับผม หน้าวัดวังขุมเงิน อันนี้จะเป็นปากซอยมาตรงนี้ครับ
Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī
ไว้เปิดไว้ มี 15 ต๋น 14 15 ต๋นนะ
อันนี้กำลังไปสรงน้ำพระธาตุครับผม
แต่ละต๋น แต่ละต๋นเอาถวายเปิ้นไปเลยนะครับ
พระจะเดินทางลงมา ไปหาที่เจดีย์ครับผม คนเยอะครับวันนี้ คนเยอะมาก คณะศรัทธาเยอะมากครับ โรงทานก็เยอะเลยครับผมวันนี้ โรงทานมาเยอะเลยครับ ตอนนี้ก็พระมาเตรียมสรงน้ำพระธาตุครับผม ครับ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม แล้วเขาจะมาใส่น้ำพระธาตุครับ ครับ
ยัง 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 ยัง
ใส่น้ำพระธาตุกันครับผม คนละไม้คนละมือครับ
อ้าว ออกแล้ว ไปก่อน
นะครับ ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับผม ขึ้นไปแล้วครับ สรงน้ำพระธาตุครับผม ครับ โอเค ลงแล้วครับผม
เอาปล่อยมา
ดูกันครับผม
มันตึงได้กูคนนะ
เราเข้าคิวกันสรงน้ำพระธาตุครับ
เออ อันนี้ตั๋วเปิ้ง ตั๋วเปิ้งอะ
ขณะนี้โรงทานเริ่มทำงานกันหนักแล้วครับผม ครับ เยอะแยะเลยครับผม โอ้โห โรงทานกันนะครับ เยอะมากครับผม โอ้ เยอะมากเลยครับผม โรงทาน ข้าวมันไก่ ข้าวกล่อง มีเยอะเลยครับผม มีน้ำ มีไอติม มีขนมเส้น มีส้มตำ เยอะเลยครับ บริเวณโรงทานครับผม โรงทานเยอะมากเลยครับ โอเคนะครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ขอฝากเป็นกำลังใจบ้านเล็กๆ เลยครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากๆ ที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ